แล้วก็รถยนต์โบราณได้เคลื่อนเข้ามาสู่วัดสะเกศราชวรมหาวิหาร มาเริ่ม ได้ทราบว่าขบวนเริ่มที่จะเดินเท้าเข้ามาสู่ภายใน อัญเชิญผ้าแดงขึ้นไปบนบรมบรรพตภูเขาทองในเบื้องต้นได้กราบอาราธนาพระสงฆ์ของวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร ได้เข้าประจำจุดที่ด้านหน้า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ว่าได้มาเป็นสักขีพยานในการประกอบพิธีเป็นมหามยากตัง ปุญญัง สามินาอนุโมทามิ ทุกท่านโปรดตั้งนะโมขึ้นพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอายัมพทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมพระทันตาพยมงคล ทั้งหลายเหล่านี้ ได้สารีริกธาตุ มาบรรจุไว้ ในเจดีย์ภูเขาทองแห่งนี้ ขอ คนละชิ้นคนละอันก็เป็นมงคลยิ่ง การเอาขึ้นมานี้ต้องใช้กำลังคนมหาศาล แต่วันนี้ตอนเอาลงคงจะง่ายดลบันดาลเพราะเทพเทวาประทานให้แล้ว เป็นมงคลเป็นเครื่องระลึกว่าท่านได้มาร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลนี้ และขอให้ท่านได้ ตั้งเป็นสัจจะพร้อมด้วยเทวาพินิหาร จากการที่ฐานเราเทพเทวาเห็นอยู่แล้วนะเป็นบุญกุศลอยู่แล้วนะ เพื่อปกปักรักษาภูเขาทองมานั้นก็ยังเอาเมฆมาบังพระอาทิตย์ให้พวกเรานะให้พวกเราผู้